สวัสดีค่ะ สวัสดีเช้าวันพฤหัสบดีที่ 12 เดือนกันยายน พุทธศักราช 2567 เมื่อวานเราเรียนเรื่องอะไรคะ
ต้นไม้
ต้นไม้ในหน่วยของต้นไม้ที่รักใช่ไหมคะ เมื่อวานเราได้เรียนในเรื่องของส่วนประกอบและหน้าที่ของต้นไม้ว่าต้นไม้เนี่ยมีส่วนประกอบทำหน้าที่อะไรบ้าง ส่วนวันนี้ครูผึ้งจะมาสอนเรื่องประโยชน์ของต้นไม้ ไหนพูดสิประโยชน์ของต้นไม้ ก่อนที่เราจะไปเรียนเดี๋ยวมาร้องเพลงสักหนึ่งรอบได้ไหมคะ ช่วยคุณครูร้องด้วยนะคะ หากพวกเรากำลังสบายจงปรบมือกัน หากพวกเรากำลังสบายจงปรบมือกัน หากว่าเรากำลังมีสุขโปรดอย่าพูดอะไรทุกสิ่งอย่ามัวประพิงอะไรกันเราจงปรบมือกัน หากว่าเรากำลังสบายจงหัวเราะกัน หากว่าเรากำลังสบายจงหัวเราะกัน หากว่าเรากำลังมีสุขโปรดอย่าพูดอะไรทุกสิ่งอย่ามัวประพิงอะไรกันเราจงหัวเราะกัน หากว่าเรากำลังสบายจงตบหัวกัน หากว่าเรากำลังสบายจงตบหัวกัน หากว่าเรากำลังมีสุขโปรดอย่าพูดอะไรทุกสิ่งอย่ามัวประพิงอะไรกันเราจงตบหัวกัน เก่งมากเลยปรบมือ เก่งมากเลยค่ะเดี๋ยวมาท่องคำคล้องจองก่อนนะคะ
โอเคค่ะ
ในเรื่องคำคล้องจองประโยชน์ของต้นไม้เดี๋ยวครูผึ้งจะเป็นคนท่องให้เด็กๆฟังก่อนและเด็กๆค่อยท่องตามนะคะ ฟังค่ะ คำคล้องจองประโยชน์ของต้นไม้ ต้นไม้นี้ดีและมีคุณค่าต่อเรานักหนา หนูจ๋าจงฟัง ใช้ไม้สร้างบ้าน พักผ่อนนอนนั่ง นกได้ทำรัง อยู่เป็นสุขเอ่ยอีกรอบหนึ่งนะคะ คำคล้องจองประโยชน์ของต้นไม้ ต้นไม้นี้ดี และมีคุณค่า ต่อเรานักหนา หนูจ๋าจงฟัง ใช้ไม้สร้างบ้าน พักผ่อนนอนนั่ง นกได้ทำรัง อยู่เป็นสุขเอ่ยเดี๋ยวให้เด็กๆว่าตามคุณครูทีละวรรคนะคะ คำคล้องจอง
คำคล้องจอง
ประโยชน์ของต้นไม้
ประโยชน์ของต้นไม้
ต้นไม้นี้ดี
ต้นไม้นี้ดี
และมีคุณค่า
และมีคุณค่า
ต่อเรานักหนา
ต่อเรานักหนา
หนูจ๋าจงฟัง
หนูจ๋าจงฟัง
ใช้ไม้สร้างบ้าน
ใช้ไม้สร้างบ้าน
พักผ่อนนอนนั่ง
พักผ่อนนอนนั่ง
นกได้ทำรัง
นกได้ทำรัง
อยู่เป็นสุขเอ่ย
อยู่เป็นสุขเอ่ย
รอบหนึ่งนะคะ คำคล้องจอง
คำคล้องจอง
ประโยชน์ของต้นไม้
ประโยชน์ของต้นไม้
ต้นไม้นี้ดี
ต้นไม้นี้ดี
และมีคุณค่า
และมีคุณค่า
ต่อเรานักหนา
ต่อเรานักหนา
หนูจ๋าจงฟัง
หนูจ๋าจงฟัง
ใช้ไม้สร้างบ้าน
ใช้ไม้สร้างบ้าน
พักผ่อนนอนนั่ง
พักผ่อนนอนนั่ง
นกได้ทำรัง
นกได้ทำรัง
อยู่เป็นสุขเอ่ย
อยู่เป็นสุขเอ่ย
ปรบมือให้ตัวเองหน่อย ต้นไม้มีประโยชน์มากมาย มากเหลือเกิน คุณครูพึ่งอยากจะให้เด็กๆเนี่ย บอกประโยชน์ของต้นไม้สิคะว่าต้นไม้เนี่ยมีประโยชน์อย่างไรบ้าง
สร้างบ้าน
น้องเมย์เก่งมากเลยค่ะสร้างบ้านไหนใครรู้อีกบ้าง
จำรังนก
ทำรังนกนกได้ทำรังใช่ไหมคะทำรังนกเป็นที่อยู่อาศัยของสัตว์ของ อะไรอีกของคนนะ คนนำอะไรนำไม้มาทำอะไรอีกคะ สร้างบ้านน้องแก้วตาค่ะ
ให้ร่มรื่น
ให้ร่มรื่น น้องเอเชียค่ะ เป็นยาเอเชียบอกว่าเป็นยาต้นไม้เป็นยาได้ไหมคะ
ได้
ได้เขาใช้รากเนี่ยเป็นยารักษาโรคต้นไม้บางชนิดมีสรรพคุณทางยาใช้ในการรักษาโรคก็ได้นะคะเอาต่อไป ทำอะไรอีกคะ สร้างบ้านสร้างบ้านแล้วคะทำอะไรอีก
กระดาษ
เก่งมากเลยแก้วตาตบมือให้แก้วตาหน่อย ทำกระดาษนักเรียนรู้ไหมคะว่าลำต้นของต้นไม้เนี่ยใช้ทำกระดาษได้ด้วย รู้ไหมคะ ใช้ทำกระดาษได้ด้วยอะไรอีกคะออโต้ ใช้ทำอะไรคะ ประโยชน์ของต้นไม้ เป็นอาหารเก่งมากเลยเป็นอาหาร ออโต้ว่าต้นอะไรบ้างที่เป็นอาหาร
มีกล้วย
ต้นกล้วยเก่งมากเลยปรบมือให้ออโต้หน่อย ต้นกล้วยเป็นอาหารกินได้ไหมคะ
กินได้
กินได้ ใบเนี่ยเราจะใช้ทำอะไรคะ ใบตองเราจะใช้ทำอะไรบ้าง
ไว้หมู
ไว้ใส่อาหารห่ออาหารได้ใช่ไหมคะ ต่อไป ไว้ตัดเย็บกระทงหรือใช้ทำ บายสีอะไรก็ได้ใช่ไหมคะ ใบส่วนลำต้นเราใช้ไว้ทำอะไรคะ ไว้กินเป็นอาหารเป็นกระทงเป็นอะไรก็ได้แต่ลำต้นต้นกล้วยเนี่ย เขาจะนำมาประกอบอาหารก็ได้นำไปแกงไปต้มก็ได้นะคะใช้ทำอะไรอีกคะ ทำอะไรอีกเด็กๆคิดสิ ฮะ ใช้ทำ อะไรก็ได้ใช่ไหมคะที่มันมี ประโยชน์ นั่นก็คือสร้างบ้านอะไรอีกคะ เป็นที่อยู่อาศัยของสัตว์ให้ความร่มรื่นร่มเงาใช่ไหมคะ
ความร่มรื่น จ้า
ที่เด็กๆตอบมาเป็นกระดาษทำอะไรอีก ทำอาหารทำยาได้เยอะแยะมากมายต้นไม้เนี่ยมีประโยชน์มาก นะคะโดยเฉพาะ ให้ก๊าซออกซิเจนลดภาวะโลกร้อนให้กับโลกของเราได้นะคะถ้าเราไม่มีต้นไม้เราอยู่ได้ไหมคะ ไม่ได้เพราะฉะนั้นเราต้องช่วยกันดูแลต้นไม้ นะคะโดยการทำอะไรคะ ทำอะไร
ต้นน้ำ
รดน้ำพรวนดิน ใส่ปุ๋ยให้ต้นไม้เจริญงอกงามใช่ไหมคะ วันนี้ครูพึ่งจะมีกิจกรรมสร้างสรรค์ให้เด็กๆทำนะคะโดยคุณครูจะอธิบายอุปกรณ์ก่อนนะคะ อุปกรณ์จะมี กาวมีกาว และก็มี
กระดาษ
กระดาษใบงานเป็นกิจกรรมสร้างสรรค์ในหมู่ต้นไม้ที่รักนะคะวันนี้คุณครูจะให้เด็กๆเนี่ย ระบายสีต้นไม้ด้วยสีไม้หรือสีเทียนโดยใช้สีอะไรคะตรงนี้ ลำต้น
น้ำตา
สีน้ำตา
ล
ลนะระบายลงไปแล้วก็ให้ใช้ใบไม้ที่เด็กๆเตรียมมาอยู่ตรงไหนเอ่ย อยู่ใต้โต๊ะเอาขึ้นมาเลยค่ะเอาขึ้นมาเลย ขึ้นมาเลยหยิบขึ้นมา เด็กๆพามาแล้วก็หยิบขึ้นมาหยิบขึ้นมาหมดเลยค่ะหยิบขึ้นมา หยิบขึ้นมาวางบนโต๊ะเลยแล้วให้เด็กๆใช้อะไรติดลงไปในส่วนของใบไม้ตรงนี้คะ
กระดาษ
เอ้ย ใช้อะไรติดลงไปในส่วนของใบ ใช้อะไรคะใช้ใบไม้ติดลงไปที่กระดาษในส่วนที่เป็นใบ ติดยังไงก็ได้ให้สวยงามตามความคิดของเด็กๆนะคะว่าต้นไม้ของเด็กๆเนี่ยเป็นยังไงโอเคไหมคะ เดี๋ยวคุณครูจะแจกนะคะ นี้ ให้แพรวา ขอบคุณค่ะ ค่ะ ครูเบ แม็ก
ขอบคุณครับ
บิ๊กไบค์ครับ ตั้นครับ อาม แก้วตา ค่ะเอเชีย เอเชีย จันนา ขอโทษครับ น้องบิ๊กให้พี่บิ๊กค่ะ น้องตาล ฟังคุณครูก่อนค่ะให้นักเรียนระบายสีโดยใช้สีไม้หรือสีเทียนลงไปที่ลำต้นของต้นไม้ และให้ใช้ใบไม้ที่เด็กๆเตรียมมา ติดลงไป ในส่วนของใบให้เป็นต้นไม้ที่สมบูรณ์นะคะ เริ่มทำได้เลยค่ะ และเดี๋ยวพอทำเสร็จคุณครูจะให้เด็กๆเนี่ยออกมาแสดงผลงาน หน้าชั้นเรียนนะคะ ทำได้เลยค่ะ ระบายลงไปเลย ระบายลำต้นก่อน มีกาวเตรียมกาวให้ อะไรคะ อะไรเอ่ย ทำเลยนะคะ มีกาวใช้ด้วยกันนะคะ ใช้ไม่พอเดี๋ยวขอเพิ่มได้เลยนะคะ ไหนคะ หยิบขึ้นมาเลยค่ะใบไม้ที่เด็กๆเตรียมมาเนี่ย ระบายเพิ่มอีกนิดนึง
เอาร้อยหนึ่ง
ทำเลยค่ะทำงาน
นี่อะไร
น้องดูด้วยนะคะติดด้านไหนของใบไม้ เก่งมากเลยต้นตาลต้นตาลก็ทำได้นะคะ เก่งมากเลยเนี่ยเหลืออีกไม่กี่ใบแล้วใช่ไหมคะ เก่งจังเลย สวยของป้าก็ใกล้จะเสร็จแล้ว
ย่า
ของแม็กใกล้แล้วใช่ไหมคะ
อันเนี้ย
ทำค่ะทำไปเรื่อยๆ ติดน้องดูให้ดีก่อนว่าด้านไหนเป็นยังไง
ว่า
ดูด้านหน้าด้านหลังด้วยนะคะใบไม้มันจะมีด้านหน้าและด้านหลัง
แต่ว่า
แพรวาก็ทำสวยเร่งมือหน่อยค่ะ
ใกล้จะเสร็จแล้ว
ของน้องแพรวาใช้กลีบดอกกุหลาบมาทำ ใช้ส่วนของดอกนะคะมาทำ
อันเดียว
ได้ไหมคะ เอาไม่ติดแล้วใช่ไหมคะได้แล้วเสร็จหรือยังเอ่ยติดได้เรียบค่ะติดได้เรียบ เรากดลงไปให้เรียบค่ะ กดลงไปให้เรียบ สวยมากเลยค่ะของน้องแม็กเสร็จหรือยังคะ เสร็จแล้วนะคะของน้องแม็กค่ะระบายสีข้างหน่อยค่ะ ข้างสีข้างหน่อย แม็กระบายสีข้างหน่อย ของมือของเจ้าตาของมีของแม่เกือบจะเสร็จแล้วใช่ไหมคะ สวยจังเลย ติดลงไปได้เลยค่ะอ๋อโอโต้ก็จะเต็มแล้วใช่ไหมคะ โอ้ทาเลยค่ะทาเลย
โอ้ my god
อ๋อใช่ค่ะถูกต้องแล้ว ให้ติดอีกนิดนึงค่ะไม่ต้องบ้าน
โอ้ my god
แปลว่าเร็ว เร็วเร่งมือหน่อยเร็ว เร่งมือหน่อย มันติดยากเพราะว่ามัน หมุกใช่ไหมคะ ก็ไม่ต้องสนใจไปก่อนแล้วก็ตรงนี้
เสร็จแล้ ว เสร็จแล้ว
เสร็จแล้วอ่ะแม็กเสร็จ้แล้วค่ะแม็กเสร็จแล้ว
เสร็จแล ว ขอไปไว้หน่อย
เอาไปไว้หมดแล้วนะคะของจันนาก็ได้ค่ะ จันนา
อุ้ย มันแค่เจอ ติดแค่ดูไปเดียว
ของแม็กเสร็จแล้วนะคะนี่ของแม็กค่ะของแม็ก เด็กๆดูของเพื่อนเสร็จแล้วนะคะ ของอาร์มเสร็จหรือยังคะ โอ้เก่งมากเลยของอาร์มมา เดี๋ยว
เอาไปผสมดิ
เสร็จแล้วตั้งไว้ก่อนค่ะแล้วก็เก็บอุปกรณ์ไว้ใต้โต๊ะก่อนนะคะ
น้ำใส่ไป
เก่งมากเลยค่ะ ไม่ไปล้างมือก่อนนะคะเดี๋ยวจะเอามาให้ กระเทียม
กากระติกเลย
เด็กๆดูหน่อยค่ะอันนี้ของอาร์ม สมบูรณ์หรือยังคะ
สมบูรณ์แล้ว
สมบูรณ์แล้วสวยไหมคะ
สวย
สวยสวยมากเลย นี่ก่อน ของตัวเองไว้ก่อนนะคะ น้องนั่งก่อนค่ะ ของน้องแม็กอันนี้อีกคนนึงของแม็กค่ะ ของแม็กเสร็จแล้วสวยไหมคะ
สวย
สวยสวยมากเลย ต่อไป ของปั้นเสร็จยัง เสร็จแล้วนะ ของคุณเบนนะของคุณเบนใกล้ยังคะใกล้แล้วนะเอาติดเพิ่มอีกนิดนึง เพิ่มอีกนิดนึง ออโต้เสร็จยังคะเสร็จแล้วอันนี้ของออโต้ ออโต้เสร็จแล้วนะคะ ใบร่วงแล้วเนี่ยออโต้
แม็กดูในกล้องคุณครูพึ่ง
หมา
ยันดูในกล้องคุณครูพึ่งเป็นบล็อก
เอามาค่ะ
ฉันก็เป็นบล็อก
ใกล้แล้วเอาเร็ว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 
มาแข่งกันว่าใครจะเสร็จก่อน
เร็วหน่อยค่ะ บิ๊กไบค์เสร็จแล้วสวยมากเลยของบิ๊กไบค์ก็สวยสวยไหมคะ สวยของเอเชียสวยไหมคะ สวยเก่งมากเลยเก่งจังเลยเดี๋ยวคุณพึ่งใจมายืนแล้วก็โชว์นะคะ เอาเร็ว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 รีบทำหน่อยเร็ว
ก้านมันก็เป็นสีดำ
ของแพรวาเสร็จยัง
แค่ว่าเป็น
แม็กช่วยหน่อยเร็วแม็กช่วยหน่อย
ไฟนะ
ช่วยแพรวาหน่อย ช่วยน้องแพรวาหน่อยค่ะ เพื่อนช่วยเพื่อนค่ะ จันตารีบติดเลยค่ะ ออโต้ติดเสร็จแล้วเช็คซิว่ามันร่วงไหม
เออฉันเสร็จแล้ว นี่ดูดิ อ้าว ดูดิ เออ เออดูดิ
ได้ไหมต้นตาลใช่ไหม ของต้นตาลก็ได้แล้วของต้นตาลก็เสร็จแล้ว
ปล่อยให้มันแห้งก่อนกูเสร็จ
เก็บอุปกรณ์ค่ะคนที่เสร็จแล้วเก็บอุปกรณ์ไว้ใต้โต๊ะก่อนค่ะ
และเอาเก็บใส่กระเป๋าแล้ว
เก็บก่อน เสร็จแล้วเสร็จแล้วนะคะ โอเค
ด้วยแพรวา
สวยมากเลยสวยมากเลยค่ะเดี๋ยวให้คนที่เสร็จแล้วถือผลงานแล้วออกมายืนข้างหน้าค่ะ
เดี๋ยวดิ คุณครูครับเรียกกัน
ครับถือออกมาเลยค่ะ
ครูขามันปิวถูกกัน
อ๋อไม่เป็นไรค่ะมันปลิวใช่ไหมคะมันแห้ง มันแห้งมันไม่เป็นไร ไม่เป็นไรค่ะไม่เป็นไรลูก
เอาเหมือนกันเลย
น้องไปติดให้เสร็จเหลืออีกนิดเดียวแล้วใช่ไหมคะใช่ไหมคะ
แต่นี้ยังมีสี แต่ฉันไม่มีแล้ว
นิดเดียวเองนะคะ
ดูดิ
มันปลิวถูกกาวใช่ไหมคะ
นิดเดียวก็มี นิดเดียวก็
ไม่เป็นไรค่ะติดได้เสร็จเลยแล้วเดี๋ยวมันจะแห้ง
ข้างใน
จับไว้นะคะ มือพัดลมนะคะมันก็เลยปลิว
เพราะว่าเราต้องฝึกไม้คนต้นตี
เสร็จหรือยังเอาคนที่เสร็จมายืนเร็วมายืนเร็ว วันนี้ต้องได้รางวัลแน่เลยรางวัลคนเก่งเก่งทุกคนเลย คุณจะให้ขนมเป็นรางวัล รางวัลคนเก่ง ไหนดูซิ
นี่ นี่ นี่สีดำ
โอเค โอเคเก่งมากเลยยืนครับออโต้
กูเป็นกูเด็กต้องกูเด็ก ก็เรียก
มานี่ค่ะ ที่เหลือแก้วตาเสร็จหรือยังคะ แพรวาเสร็จยัง ของแพรวายังไม่เสร็จทีใช่ไหมคะ
แต่ว่าทำช้าเกินไง
ไม่เป็นไรค่ะของแพรวาติดยากนิดนึง ติดไปเลยค่ะติดไปเรื่อยๆนะคะ
เหลือแค่ว่าคนเดียว
ไหนดูซิ โชว์ขึ้นสิคะ ผลงานของหนูเก่งทุกคนเลยสวยทุกคนเลยค่ะคนที่ไม่เสร็จไม่เป็นไรเดี๋ยวค่อยให้ทำต่อเพราะว่า คุณจะให้ทำกิจกรรมต่อไปแล้วนะคะเดี๋ยวต้องเตรียมตัวเก็บอุปกรณ์ แก้วตาติดค่ะเหลืออีกนิดเดียวแล้ว เดี๋ยวคุณครูจะให้เด็กๆเนี่ยเก็บอุปกรณ์เก่งมากเลยค่ะผลงานของหนูในวันนี้คุณครูให้10เต็มเลยเอาปรบมือให้ตัวเองหน่อย เก่งมากๆเลยเก่งทุกคนเลยไหนชูขึ้นสิ สวยมากเลยค่ะเก่งมาก
ขอบคุณ
ใช่ค่ะเนี่ยสวยมากเลย เก่งมากเลย เดี๋ยวคุณครูจะให้เด็กๆเก็บอุปกรณ์นะคะเอาใบงานมาส่งคุณครูเลยค่ะ ส่งคุณครูก่อนนะคะ
ได้
ให้เด็กๆเก็บอุปกรณ์ทำกิจกรรมต่อไปนะคะ